นี่มาลาตีหรือสวนมะลิเนี่ย
ใครคุณแม่
ใครใช่ไหมกูอะน่าถามมึงคือใครมึงคือใคร
สวนมะลิ
มาลาตีครับคุณแม่
เดี๋ยวนะ แล้วยามมึงปล่อยเข้ามาได้ยังไง
หมาไม่กัดมึงตายเหรอเนี่ย
มาลาตีแต่งตัวเหมือน
นั่นแหละสวนมะลินั่นแหละ ขอบตูดอย่างกับเจ๊หงเลยมึงเนี่ย
แกเป็นใครเนี่ย
เป็นคู่มั่นกับพี่พัดไง ฉันเป็นคู่มั่นพี่พัด แกเป็นใคร พี่พัดครับ ไม่แปลกใจเลยที่ทางบ้านของเราทั้งสองคนบอกว่าเราคือกิ่งทองใบหยก
แต่ผมมีคนรักอยู่แล้วนะครับหม่อมย่า
พี่พัดไม่พูดอย่างนี้สิคะ
ไม่ได้แล้วครับหม่อมย่าผมมีคนที่ผมรักอยู่แล้ว
มึงเหมือนพวกตัวชะนีข้างแว่น
หม่อมย่า
วันนี้ผมจะพาคนที่ผมรักมาสวัสดีครอบครัวของผม
เฮ้ยใช่
กรองแก้ว และนี่คือ คนที่ผมรัก
สกปรกกว่ากูอีกอะ
สวัสดีค่ะคุณพี่
ใครนะใครแต่พัด
กรองแก้ว
กองแก้ว บอกให้เขาไปกองไส้ก่อนได้ไหม
พี่คะ เขาว่ากลอง
อย่าไปอำเขาสิ
เอาคุยกับเขาเองเลยว่าเดี๋ยวจะหาว่าอำดีๆนะเอาดีๆนะ
โอ้ย
คือกองอะรับไม่ได้กับคนพวกนี้ค่ะ
ผมก็รับไม่ได้เหมือนกัน
สภาพอย่างนี้จะเข้าบ้านฉันเหรอ
ใช่
มันเป็นไปไม่ได้
สกปรกโสโครก
สถุนมาก
สถุนจันทาน
สกปรก
ไม่มีความเป็นผู้เดียวซะเลย
สกอยมาก
ใช่
อีทุเรศ
ทุเรศ
โถอีควาย
ใช่ กูใช่ไหม
เออ ไม่ใช่ลูกยาล้อเล่น
แม่อย่าพูดอย่างนี้กับหนูนะคะ
มึงแต่งตัวเหมือนหงอคงมาก
หล่อนเป็นใครคะสันโทษ
มารตี
วิตาย มาลาตีหรือมาลาตายคะ
เฮ้ยแรงว่ะ
มาลาตีหรือมาลาตาย
เดี๋ยวอะไรหน้ามันอยู่นู่น เฮ้ยจอยาง
โอ้โหจาง
หยุดก่อนทุกคนหยุดก่อน
ทำเลยแล้วก่อนพี่ด้วย
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระผู้หลบภัย
เจมส์อันนี้คือ
ภาพยนตร์ท่าแร่ครับ ก็ผมเล่นเป็นบาทหลวง
อ๋อคือเล่นทาแร่
ใช่ใช่ครับใช่
คือกูตกก็แทบตายสุดท้ายมึงมาโปรโมทหนัง
ก็พี่ยังโปรโมท GPA อะไร
JPK พูดให้ถูก จะประนามไม่ว่าแต่เรียกชื่อร้านให้ถูก
ไอ GPAKK ใช่ไหมครับ
JPKK
อ๋อ JPKK